โอ้โหครับ
โอ้โหวันนี้มา
เนี่ย
มาเรื่องเลยนะฮะ
เอาโซ่ ตัวน้ำหนัก
โอ้โห
หนักๆนะครับมา คล้องพันตัวเองเลยให้รู้ว่าแข็งแกร่งซาดิสขนาดไหน
โอ้โห
เออ
โอ้เฉยอะเฉย
ผมขวัญวัวขาวก่อนเลยอาจารย์ดูว่าระยะ
เออ อืม
เอาละเที่ยวนี้เราไม่พลาดแน่ครับ ดาบสามครับยิงเข้าไปโอ้โห
ยิง กูฮุยแกจับหักเลย แกจับสอนหักเลยสับมือชกทันทีครับกูฮุยยิงมาซ้าย โอ้
ครับยาวเหยียดไปเลยครับ
เอาละครับฟื้นแล้วครับกูฮุยโดน เอากับ ฉายาซาดิสโอ้ยโดนตัดล่าง
หลายขนาดเลยอาจารย์
อือหือ
ดูรสชาติ
อย่างเดินครับโอ้โห กูฮุยบอกว่ายิ่งโดนยิ่งชอบ
โอ้อาจารย์เอ้ยทีนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว
ยิ่งโดนยิ่งชอบ
กินเข่ากินแข้งอวมอรไทยเลยอาจารย์
ยิ่งโดนยิ่งชอบเอา แทงเข้าซ้าย
โอ้ย
ไหวไม่ไหวครับ
ไปไหนไปไหนไปด้วยแล้วครับไปไปไหนไปด้วย
ซ้าย เรียบร้อยครับ
ด้วยเลยอาจารย์แบบนี้
กรรมการนับครับ
แบบนี้จะลุกไหมหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวนับถึงแปดแม่ละครั้ง
<laughs> เป็นไง